โอ้โห
นี่แหละคู่รักนอกจออันนี้เลยนะฮะคู่นี้นะ
ผู้รักนอกจอตัวจริงนะคะ
มีนะครับหมากปรินนะครับคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิรินะครับ
มีมารี
น้องเต้ยจรินพรครับ
น้องมารีเบรินเนอร์นะคะ
ครับ
ครับวันนี้เอ๊ะใครขาดไปครับเนี่ยใครขาดไป
วันนี้มี คนมีหนวดนะฮะ คนมีหนวดขาดไปวันนี้ แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดนะครับน้องเคนครับผมไม่ได้
พี่เคนด้วยพี่เคน
อ๋อ
มาครับผม
แหมนะครับแต่เห็นบอกว่ากำลังพยายามจะมานะเห็นว่าเครื่องกำลังลงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่แล้วพี่คนมีหนวดครับกำลังจะมาครับผมแต่เคนเนี่ยติดงานครับ
อ๋อไม่แน่นะครับไม่แน่ตอนท้ายงานอาจจะมาโผล่หน้าโผล่ตาให้เราเห็นก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วตอนนี้พิธีกรรู้สึกอิ่มเอมใจมากเลยอ่ะ
นะครับ อิ่มเอมมากเลยใช่ไหม
อิ่มเอมใจมากเลยอ่ะ
จริงๆน้องคุณอยู่ผิดข้างนะคุณจะมาอยู่ข้างหนุ่มๆสองข้างนี้ใช่ไหม
จริงเหรอคะไม่เป็นไรค่ะ สลับที่ไหมคะโอ้ไม่เป็นไร
ไม่ครับไม่ครับไม่อยู่ข้างผมดีแล้วครับ
อ๋อพี่เขาไม่ยอมค่ะยายาค่ะอ้าวให้ฝากผลงานกันนิดนึง
สามหนุ่มเนื้อทองโอ้โหใกล้จะจบเต็มที่แล้ว
สามหนุ่มเนื้อทอง ใช่แล้วเรตติ้งดี
ใครได้ดูบ้างเนี่ยมีใครดูบ้าง
ใครดูบ้าง
ดูใช่ไหมฮะก็พรุ่งนี้เป็นตอนจบแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะพวกเราทั้งหมด
ค่ะ
6 คน ครับผมก็ยังไงก็ฝากละครด้วยมีอะไรจะพูดไหมครับสาวๆ
โทษนะครับขอข้างนี้บ้าง
อายุหยบหยบค่ะหยบหยบ
ขยับมาข้างนี้บ้างขยับมาข้างนี้บ้าง
หยบอีกแล้วนะคะ โอ้โห
ขยับมาข้างนี้บ้าง
เสียงกรี๊ดคับคั่งมากๆโอ้โห
อันนี้โทษนะฮะอันนี้ซ้อมไว้คอนเสิร์ตอะไรหรือเปล่านะ
4+1 นะฮะ 4+1 วันที่ 4
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ใครไปบ้างใครไปดูบ้าง
กุมภาพันธ์
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนคะหมาก
ใครไปดูบ้าง
Impact Arena เมืองทองธานีฮัลโหล
อิมแพคมารีนาเมืองทองธานี
Impact Arena เมืองทองธานีครับผมวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ
บัตรหมดหรือยัง
ยังไม่หมดครับหาซื้อได้หมดหรือยัง
ที่
ขายไม่ออก
ไม่ใกล้จะหมดแล้วอยากได้ก็รีบไปหาซื้อกันนะครับผม
หาซื้อที่ ค่ะ
กลับมาเรื่องสามหนุ่มเรือทองมีอะไรจะฝากบ้างครับเต้ยครับ
ค่ะ
ก็ต้องฝากดูด้วยค่ะพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วก็เหมือนที่หมากบอกแล้วก็จริงๆเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีแบบ box set หรือว่ามีนู่นนี่แล้วก็ฝากผลงาน
ครับของเถื่อนอย่าไปซื้อนะครับไม่ชัดไม่ชัด
เอาของจริง
ในเรื่องนี้เดี๋ยวนะครับใครคู่ใครบ้างพวกเราใครคู่ใคร
ใครคู่ใคร
มาคู่ใครครับ Nadech คู่ยายาคนละเรื่องแล้ว
ทำไมมีแอบ
คนละเรื่องแล้ว
หมากคู่ยาย่า
คนละเรื่องแล้ว
ได้ยินหมากคู่ยาย่า
เมื่อกี้เนี่ยมีคนแอบส่งโน้ตมาบอกว่ารักในจอก็มีแล้วเขาบอกว่าจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกันออกมานอกจอไหมอย่างนี
ค่ะค่ะ อ๋อนั่นน่ะสิแอบ้เห็นว่ามีผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายหนึ่งคนอาจจะมีการกุ๊กกิ๊กกักกัก
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
เอาแก้ตัวแก้ตัว
เวทีไหนก็ไม่พ้น คิมเบอร์รี่ครับถามถึงคิมนะครับ
โยนกันซะงั้นนะคะ
หมายถึงเราใช่ไหมคะ ก็ ไม่มีค่ะ ก็เห็นอยู่ในจอก็อย่างนั้นค่ะใน
ไม่มีนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาดูราตรีสโมสรทำไมหมากถึงเขินเต้ยมากขนาดนั้นครับแบบว่า
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
เนี่ยพวกเรา
แปลว่าอะไร
สังเกตต้องดูที่ไหนครับเวลาเขินดูที่ไหน
ดูที่ไหน
หูแดงอีกแล้วอ่ะ
หูแดงอีกแล้ว
หัวเริ่มแดงแล้วอ่ะ
เถียงไม่ออกเลยทีเดียวค่ะ
ไม่โดนลุมไงก็เลยแบบเขินใช่ไหม
อ๋อ
แล้ว ช่วยแชร์นิดนึงแบบว่ากระจ่างใจนิดนึงสรุปว่ายังไงคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็เป็นเพื่อนกัน
เสียงสูงปะ
ตา
ก็ไม่มีอะไรค่ะ จะไม่เสียงต่ำ
นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอยาก
มารีบ้างมารีบ้าง
มาลีโอ้โหนางเอกใหม่ของเราเลยมาลีครับ
น่ารักอ่ะ
ฝากผลงานหน่อยครับมาลีครับ
ก็ฝากติดตามแล้วกันค่ะสามหนุ่มเนื้อทองก็กำลังจะจบแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรให้เราตื่นเต้นกันอีกเยอะอยู่ค่ะ
วันสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ในวันสุดท้าย ใช่แล้วก็ฝากละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เล่นคู่กับพี่บอยเหมือนกัน ก็เป็นละครเรื่องแววมายุรานะคะกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
ติดตามกันให้ดีค่ะ
เอาละครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากเลยนะครับอยากไปดูสเต็ปของสองหนุ่มนะครับแล้วก็สาวๆด้วยต้องไปดูที่คอนเสิร์ต
4 + 1
4+1 ครับผม
ไหนโชว์สเต็ปสักหนึ่งสเต็ปสิครับ โอ้โห
มา ขอเพลงขอเพลงขอเพลง
ดนตรี ขอโชว์สเต็ปนิดนึง
สองหนุ่มสองหนุ่ม บอกเต้นไม่เป็นได้ไงอ่ะ
โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยจะได้เต็มล้นเลยอิมแพคเลยสองรอบ
ใช่แล้วไหนบอกบัตรขายไม่ออกต้องสเต็ปเลยตอนนี้ อันนี้ได้ท่าเต้นมาจากกรมป่าไม้นะคะ
เอาอย่างนั้นเลยครับไม่ใช่สวนสัตว์คนที่บรรณาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
นะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นรักไหมพรุ่งนี้รักไหมครับ จะติดตามผลงานเขาไหม
ขอเสียงกรี๊ด
คอนเสิร์ตไปดูไหม
เพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย